อ่ะพามาดูแม่ที่รักกำลังจะไปเล่นใช่ไหม น้องพาที่รักมาไหว้จะบอกว่าแม่ตะเคียนเขารักเขาเอ็นดูพี่หนุ่มมากนะจ๊ะ คือพี่หนุ่มนี่ขออะไรคือแบบ ถ้าทำผมนี่คือเหมือนกันเลยนะ อ่ะดูองค์นี้ ดูนะคะ ทุกสามองค์ ตอนซื้อมาคือหน้าตาเดียวกันหมด แล้วก็มาใส่ผมใส่ชุด นะคะ ใส่ผมใส่ชุดเสร็จปุ๊บแล้วคือองค์เนี้ยเป็นองค์ที่มีแต่คนที่เขาพูดว่าองค์เนี้ยจะตามโอตลอดและเป็นองค์ที่เหมือนโอ เอาผมไว้ข้างหนึ่งอะ <laughs> พี่โอเล่าเรื่องที เหมือนจริงเหรอ เดี๋ยววันหวยออกละกันเดี๋ยวให้พี่หนุ่มพามาละกันมาขอเนาะ พอแล้วเหรอ แม่ตะเคียนเนี่ยก่อนหน้านี้โอ้เป็นบ้านไม้บ้านเป็นบ้านไม้บ้านจนมากฝนตกทีนึงก็คือแบบฟิลคือต้องหาหม้อมาลองน้ำฝนที่หยดอะหยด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 นะคะ ก็จะเอามาลองไว้แล้วโอก็จะขอข้อนี้จะทำอันนี้ให้ขอข้อนี้จะทำอันนี้ให้ขอได้ข้อนี้จะทำอันนี้ให้นะคะ เสร็จปุ๊บน้องของขวัญได้อะไรได้เงินไป20,000ค่ะ แล้วทีนี้ โอก็ ขอข้อสุดท้ายเนี่ยจำได้เลยว่าบอกว่าอยากสร้างบ้านใหม่แล้วก็จะสร้างบ้านใหม่ให้แม่ด้วยจะเอาเสาของแม่ตะเคียนทั้ง3ต้นนะคะมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ซึ่งอยู่ข้างๆกันเลยค่ะเดินประมาณ19ก็ถึงแล้วค่ะเหมือนอยู่ข้างๆกัน ที่บ้านมีไม้ตะเคียนใช่ค่ะบ้านเก่าของโอเป็นบ้านไม้แล้วโอว่าก็เอาเสาตะเคียนนะมาทำรื้อออกมาเพราะว่าโอสร้างบ้านหลังใหม่ไงคะก็เลยเอาแม่ตะเคียนมาปลูกไว้ข้างๆ เอามาปลูกไว้ข้างๆค่ะก็เป็นแบบนี้เลย เคยมาเข้าฝันไหม ไม่เคยมาเข้าฝันค่ะแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะ โอว่าจะได้ยินเสียงไม้ลั่นตลอด คือไม้จะ